มาพบกันในคลิปแนวทางเยอรมันนะครับ ประจำค่ำคืนวันพฤหัสที่ 23 นะครับสำหรับเยอรมันเมื่อคืนนี้เด่นมานะครับ หลังจากวันจันทร์เจาะวันอังคารไม่มาเมื่อวานนี้เด่นมาแต่เจาะไม่มาต้องขออภัยนะครับ ขอลุ้นกันต่อวันนี้ครับลุ้นกันต่อวันนี้สำหรับเยอรมันค่ำคืนนี้เปิดที่บวกครับ 32940 ครับ 32940 นะครับ เลขที่ผมจะวางถ้าถูกใจท่านจัดนะครับ ถ้าไม่ชอบผ่านครับสำหรับเยอรมันค่ำคืนนี้ ผมว่า 5 บนหน้ามี 5 บนจะมากับอะไรขอมากับ 9 แล้วกันครับ เด่นสุดที่จับได้คือ 9 ครับ วิ่งบนรุ่นล่าง 9 นะครับ วิ่งบนรุ่นล่าง 9 ผมจับที่บวกนะครับ ผมจับที่บวก 3 2 3 คู่ที่เล็งไว้ก็จะมี 1930 ครับ 1930 5970 9910 นะครับ 9910 มัด 5 เข้าไปครับ มัด 5 เข้าไป 3 ตัวนะครับ 519 559 599 530 570 แล้วก็ 510 ครับสำหรับเยอรมันค่ำคืนนี้ได้แนวนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังครับ เดี๋ยวเจอทีดาวโจนส์ครับ เมื่อคืนดาวโจนส์เจาะ 09 นะครับ เสียดายเหมือนกันชุดเมื่อวานนี้ย้อนของชุดเมื่อวันจันทร์ ย้อนของเมื่อวันอังคารเด้งบนล่างเสียดายเสียดายครับ แต่เมื่อคืนยังเจาะครับนะครับลุ้นกันต่อดาวโจนส์ครับ